กดติดตามแล้วติดตามติดตาม แล้วก็กดรับการแจ้งเตือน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  พิมพ์ข้อความในคอมเมนต์คอมเมนต์โพสต์เนี่ยแล้วก็พิมพ์คำว่าเลขหนึ่งคำว่าเลขหนึ่งคำว่าเลขหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้มาพิเศษหน่อย ก็ที่ผ่านมาก็คือ ไม่ได้เห็นหน้าผมอะใน YouTube นี่ก็คือผมจะเขียนโน่นเขียนนี่แสดงโชว์ให้ดู แต่วันนี้ถือว่าน่าจะมีอะไรพิเศษ <laughs> ในอย่างที่เห็นวางอยู่ตรงตรงหน้าเนี่ย ก็ไม่ต้องอ้อมค้อมกันวันนี้คือผมอยากแจกของ ผมอยากผมอยากเอาผลงานของผม เอ่อมันมีจริงๆกับผลงานของผมเนี่ยที่ทำเพื่อการสะสมเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายอย่าง แต่วันนี้เอามาแค่แค่นิดเดียวพอเอ่อเอาเอามาแค่แค่ไม่กี่รายการ ก็อยากจะเอามา มอบให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ก็จะว่าทุกท่านก็คงไม่ได้มันมันมันมีจำนวนแค่ แค่หน่อยเดียว ก็อาจจะต้องมาให้ร่วมเล่นกิจกรรมกันจับฉลากกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าการจะได้ทั่วถึงกันคงไม่ได้หรอกแต่ก็คือว่าผมก็นำผลงานมาจำนวนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผม จะ จัดสรร ผลงาน สะสมของผมเนี่ย ยังไงว่าใครจะได้อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าเพราะว่า เสียงเสียงรถจะดังหน่อยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ถนนเวลาผม เวลาผมพูดผมอะไรเงี้ยคือถ้าผมพูดในเวลาตอนเช้าเนี่ยเสียงรถมันจะวิ่งไปวิ่งมาก็จะมีอาจจะมีเสียงรถ กวนนิดหน่อยอ่า ก็ถือว่าเรารู้กัน <laughs> ถือว่าเรารู้กันอ่าถ้าเกิดจะให้เงียบจริงต้องกลางคืนกลางคืนก็ต้องใช้แสงไฟแสงอะไรอีกมันผมก็รู้สึกว่ามันก็แสงไม่ธรรมชาติเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยแสงมันจะได้แสงธรรมชาติแต่มันก็จะมีข้อเสียคือมันก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรอ่าอันนี้คืออันนี้ผม เอ่อผมถ่ายอยู่อยู่ในบ้านในบ้าน ก็เลยอยู่ใกล้ถนน แต่ถ้าผมทำงาน แต่ถ้าผมไม่น่าทำงานอยู่หลังอยู่หลังบ้านมันก็จะห่างถนนนะเพราะบ้านผมยาวก็ข้างหลังบ้านเนี่ยจะห่างถนน ก็เลยจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรถเท่าไหร่ อ่า แต่วันนี้เราต้องการที่จะถ่ายภาพให้มันเอ่อ มี ภาพ background อะไรให้มันดู สวยงามหน่อยก็เลยต้องเอาไว้ในบ้านดีกว่าอ่าก็เลยต้อง ยอมยอมเสียงรถมัน เออโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่ผมจะนำ เอ่อผลงานสะสมผมบางบางส่วน จำนวนหนึ่งเอามาให้ เพื่อนๆได้มีโอกาสลุ้นกันในการเอาไปสะสมต่ออ่า ก็ ก็คือว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเรามาเล่ากันก่อนดีกว่าเกริ่นก่อนดีกว่าเกริ่นก่อน คือตอนเนี้ยผมทำช่อง YouTube เพิ่งเพิ่งเริ่มทำยังแค่ไม่กี่อาทิตย์เองอ่าก็รู้สึกว่า คือผมอยากจะได้ช่องทางใหม่ๆในการที่อยากจะสื่อสารเพราะว่าอย่างเพื่อนๆสมาชิกที่ที่เคยติดตามผมในใน ในแฟนเพจ Facebook เนี่ยก็ก็จะรู้แล้วว่าตัวตนของผมเป็นยังไงอะไรยังไงทำอะไรเป็นเอ่ออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ ก็จะรู้กันเพราะว่าอย่างในแฟนเพจผมใน Facebook เนี่ย เอ่อผมจะมีอยู่อยู่สองเพจมีมีอยู่สองเพจคือเพจแรกเลยเพจหลักๆเลยก็คือเพจที่ชื่อเดียวกับชื่อเดียวกับ YouTube เลยผมตั้งชื่อเดียวกันจะได้ค้นหาง่าย เพจนั้นมีสมาชิกอยู่แสนสามหมื่นกว่าคนอ่าแสนสามหมื่นกว่าคน ส่วนอีกเพจหนึ่งก็ จะมีแฟนเพจอยู่เท่าไหร่นะผมจำไม่แม่นน่าจะสองหมื่นอ่าประมาณสักสองหมื่นกว่าคน อ่าก็ คือคือเพจเพจแรกเนี่ยชื่อเดียวกับอ่าชื่อเดียวกับ YouTube เลยผมตั้งตั้งชื่อ YouTube ให้เหมือนชื่อเพจ ส่วนอีกอีกเพจหนึ่งชื่อ พุทธศิลป์ Weerayut Srikasorn อ่า ก็นะอย่างอย่างอย่างที่บอกแหละก็จะมีแฟนเพจอยู่ สองหมื่น กว่าคน อ่า คือเพจพุทธศิลป์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคนที่เข้าไปติดตามเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทาง เน้นเน้นไปทางเพื่อเพื่อเข้าไปสะสมผลงานของผมก็จะเข้าไปในเพจของของพุทธศิลป์ Weerayut Srikasorn แต่ถ้าเกิดคนจะเข้าไปติดตาม ข่าวข่าวทั่วไปของผมเนี่ยข่าวข่าวที่เป็นทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่ในเพจ Weerayut Srikasorn แล้วก็จะมีมีภาษาอังกฤษที่เป็นชื่อผมต่อท้ายด้วย อ่าก็ก็ที่เป็นที่เป็นเพจหลักนะที่ว่าแสนแสนสามหมื่นสามพันกว่าคนเนี่ยอ่าก็ ก็ก็จะเป็นเพจที่เป็นเพจหลัก อ่า ก็อันนี้เราก็พูดถึง YouTube อ่า YouTube ที่ผมทำอยู่เนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำก็จะมีผู้ติดตามยังไม่เยอะหรอกตอนนี้ตอนตอนที่พูดอยู่ตอนเนี้ยก็แค่ร้อยกว่าคนเองร้อยเท่าไหร่อ่ะ ร้อยเท่าไหร่นะ ร้อย ห้าสิบหกสิบหรือว่าผมจำไม่ได้ เออประมาณร้อยหกสิบคนหรือเท่าไหร่นี่แหละเออเออ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมผมอยากจะที่ผมมาเปิด YouTube เนี่ยคือ ผมเป็นคนที่เห็นประโยชน์ของของเรื่องการสื่อสาร เพราะตอนนี้ยุค มันโลกเราเนี่ยมันหมุนเร็วมากเลย คือตอนนี้การสื่อสารผมว่าถือถือเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์กับทุกวงการทุกอาชีพ ถ้าเกิดเราตามมันไม่ทันเนี่ยผมว่าเราเราไม่สามารถที่จะสื่อสารได้สะดวกได้คล่อง แล้วก็การที่เราจะเติบโต การที่ทำให้คนรู้จักเนี่ยมันเป็นไปได้น้อย แต่ช่องทางเดี๋ยวนี้มันทำให้เรา มีคนรู้จักเราได้มากขึ้น เราสื่อสารอะไรได้รวดเร็วขึ้น ผมก็รู้สึกว่า เอ่อผมควรที่จะต้องมีช่องทางที่มัน มันสื่อสารได้เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ผมมีมีมีเพจ Facebook อยู่อยู่สองเพจเนี่ย ก็ผมคิดว่ามันยังไม่เพียงพอ เพราะว่า Facebook เนี่ยผมรู้สึกว่าการเข้าถึง เรามีแฟนเพจติดตามเยอะก็จริงนะ แต่ พอแต่แฟนเพจในการเข้าถึงเนี่ย คือเราโพสต์ไปทีนึงเนี่ยคนจะเห็นก็แค่นิดเดียวเอง แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เต็มที่แหละ อ่า ก็เลยผมคิดว่าการสื่อสารมันยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมก็เลยหาช่องทางอีกดีกว่า ก็เลยเห็นช่องทางของ YouTube นี่แหละ เป็นช่องทางของการสื่อสารแบบเป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นภาพวิดีโอ อ่า ส่วน เอ่อ เอ่อ แฟนเพจ เพจ Facebook นั่นก็จะสื่อสารในลักษณะของภาพนิ่ง ข้อความ อ่า แล้วก็อาจจะเป็นวิดีโอได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ทาง YouTube เนี่ยจะเน้นไปทาง ทาง ทางวิดีโอ อ่า ทางภาพเคลื่อนไหว ผมก็เลยรู้สึกว่า มัน มันควรจะต้องเพิ่มช่องทางในการสื่อสารตัวของผมออกไป ให้ทุกคนรู้ว่า รู้ในความเป็นตัวตนของผมได้มากขึ้น แล้วก็คนที่จะเข้ามารู้จักผมก็จะได้มี ก็จะได้รู้จักในตัวผมมากขึ้นด้วย อ่า ก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ มันจะเกิดประโยชน์ภาพรวม ถ้ายิ่งมีคนมารู้จักเราเยอะๆเนี่ย คนที่สะสมผลงานของเราอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเกิดประโยชน์ เราก็จะมีกลุ่ม เราก็จะมีกลุ่มคนที่เป็น เป็นคอเดียวกันอะ ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันเหมือนกันจำนวนเยอะๆ มัน มันจะเกิดประโยชน์ในภาพรวม อ่า แล้วผมก็สามารถที่จะ อ่า สื่อสารเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะของผมที่เป็นประโยชน์ออกได้ กว้างขวางมากขึ้นด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่าช่องทาง YouTube นี่แหละ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ ที่มีประโยชน์ เอ่อ ถึงผมจะเข้ามาช้าหน่อย เอ่อ เพราะจริงๆ YouTube เนี่ยมัน มันมีเยอะแหละ มันเข้ามานานแล้วล่ะ แต่ผม ผมเข้ามาช้าหน่อยที่แรกก็ว่าจะ จะ จะทำ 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 จะทำอยู่นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ทำสักที จนรอมาข้ามปี สองปี สามปี สี่ปีเข้ามายังไม่ทำสักที แต่ก็จะมานานแล้ว จน จนรู้สึกว่ามันเราผัดมานานมากแล้ว ก็เลยเริ่มทำดีกว่า อ่า เริ่มทำตอนนี้มันก็คงไม่ช้าหรอก อ่า ถึงก็เลยคิดว่า ก็เลยมาสื่อสารกับเพื่อนๆให้รับรู้กันอ่า ก็เลยเนี่ยอย่างวันเนี้ยที่ผมเอาผลงานมานี่ก็คือว่านี่แหละก็คือเอามาจะเอามามอบให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube นี่แหละ อ่าช่อง YouTube ที่ผมทำอยู่นี่แหละอ่าซึ่งมีผู้ติดตามยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ผมกะว่าเดี๋ยวผมกะว่าเนี่ยผลงานเนี่ย ถ้ามีผู้ติดผมจะจับผมจะจับฉลากเมื่อจะจับฉลากรางวัลนะผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ย ผลงานเนี่ย ก็ผมกะว่าสักประมาณได้ยอดจำนวนสักพันคนพันคน อ่าสักพันคน ยอดยอดผู้ติดตามพันคนปั๊บเดี๋ยวผมจะจะจับรางวัลผู้โชคดีที่ได้ได้รับผลงานที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างอ่า ก็ เดี๋ยวก่อนที่จะคุยอะไรยาวๆไปเดี๋ยวผมว่ามาคุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่ามันเผื่อเผื่อใครไม่ชอบคุยยาวก็จะได้เอาจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ไปก่อน <laughs> เอาจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ไอ้ส่วนใครอยากจะฟังอะไรผมพูดเพ้อเจ้ออะไรไปต่อไปก็ค่อยว่ากันอ่า ก็วันนี้ผมเอาอันนี้มาแจกอันนี้เป็นหนังสือสูจิบัตรอ่าหนังสือสูสูจิบัตรของผม ผมแสดงเดี่ยวแสดงผลงานเดี่ยว เมื่อ ปีหกสองอ่าเมื่อปีหกสอง ก็ผม ทำมาพันเล่ม ทั้งหมดมีพันเล่มแต่แจกในวันงานก็เกือบหมดอ่ะเกือบหมดเลยผมก็เลยคือเก็บไว้อ่ะเก็บไว้ คือถ้าถ้าไม่เก็บไว้ก็หมดอ่ะหมดเลยเออเพราะคนมามาคนมาชมนิทรรศการน่าจะเกินอ่ะเกินพันเกินพันคน ก็น่าจะสักประมาณสักพันสองพันสามประมาณนั้นอ่ะเยอะถือถือว่าเยอะนะนิทรรศการที่คนมาชมเกินพันคนเนี่ยอ่า ก็ผมก็เลยกักไว้อ่าบอกตรงเลยคือเก็บไว้ เก็บไว้เป็นส่วนตัวเผื่อไว้ใช้ใน ประโยชน์อะไรต่อๆไปก็เลยเก็บไว้แค่ร้อยกว่าเล่มเองน้อยมากถือว่าเก็บไว้น้อยมาก ก็เลยแล้วผมก็ก่อนหน้านี้ก็เอาไปเล่นกิจกรรมกันแล้วก็แจกกันไปเยอะแล้วเหมือนกัน ส่วนวันนี้ผมก็จะเอามาแจก ที่ว่าจะเอามาแจกในในกิจกรรมเนี้ยนะก็สิบเล่มอ่าสิบเล่มพร้อม เป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึกเนี่ยคือผม จะมอบให้กับคนที่มามาชมงานผมในการแสดงงาน แสดงเดี่ยวของผมเนี่ยคู่กันเนี่ยจะคู่ไปกันไปอย่างนี้เวลาผมผมมอบให้กับคนที่เข้าไป ไปชมผลงานผมอ่าเป็นเหรียญที่ระลึกแสดงนิทรรศการ อ่าเนี่ยเป็นลักษณะนี้อ่าเหรียญเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม อ่าเหรียญสี่เหลี่ยมนี้ อ่า ก็จะมีเป็นรูป อ่าเป็นรูปภาพณราตรีของผมที่เป็นภาพเอ่ ภาพประทับใจของผมอ่ะผมจะเอาเอาไว้เป็นตัวสัญลักษณ์ตรงข้างหน้านี่ข้างหน้าเหรียญส่วนด้านหลังก็จะเป็นลายเซ็นของผมเป็นสัญลักษณ์โลโก้ลายเซ็นแล้วก็มีข้อความนิทรรศการอยู่ด้านหลังอ่าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกในในงานอ่าอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมอบให้เป็นรางวัลเดียวกันรางวัลเดียวกันกับหนังสือสูจิบัตรเลยคู่กันไปอย่างนี้คือหนึ่งรางวัล อ่าทั้งหมดจะมีสิบ สิบรางวัลอ่าอันนี้สิบรางวัล อ่าแล้วก็จะมีภาพพิมพ์ อ่านี่ภาพพิมพ์นี่ ภาพพิมพ์แคนวาสพิมพ์ลงบนแคนวาสอย่างดีเลย อ่าอันนี้ภาพพิมพ์ อ่าชื่อภาพอ่า พิฆเนศวรพิสูจน์สีทันดรอ่าอันนี้เป็นภาพสีเป็นภาพสี อ่า และส่วน อ่าส่วนภาพนี้เนี่ยส่วนภาพนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรางวัลอันนี้คือหนึ่งรางวัลอ่าหนึ่งรางวัล แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งรางวัลเป็นภาพพิมพ์ภาพพิมพ์ อ่าภาพพิมพ์ที่ผมจัดสร้างมาเพื่อเอาเงินไปทำบุญให้กับโรงพยาบาล อ่า ก็ตอนอันนี้มันมันเป็นส่วนที่ที่เหลือที่เหลือผมก็เลยเอาเก็บไว้ทำประโยชน์ต่อ ก็ เป็นรูปภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าโดยผมเขียนในเป็นเอกลักษณ์ของของงานของตัวผมเองคือเป็น ภาพประกอบ ลายลายกนกวายุ ที่เป็นเอกลักษณ์ของผมนี่แหละ ก็ถ้าเกิดอย่างคนที่ติดตามผลงานของผมก็จะรู้แหละว่าเป็นยังไงนะโอ้หายากมากหายากสองทั้งสองทั้งสองแบบนี้ หาโคตรยากเลยนะจะบอกให้เออเออเนี่ยจำนวนจำนวนการการการอันนี้จำนวนการการจัดทำคือจำนวนมีทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าภาพ ทั้งหมดทั้งหมดนะจำนวนมีทั้งหมดทั้งหมดแต่ แล้วก็อันนี้ก็จะมีจำนวนเอ่อเท่าไหร่นะสองร้อยเก้าสิบเก้าภาพอ่า นะภาพพิฆเนศวร ก็วันนี้ก็เอามาให้อย่างละหนึ่ง อย่างอย่างละหนึ่งรางวัลอ่า อย่างหนึ่งรางวัล ก็ทั้งหมดมีกี่รางวัลล่ะสิบสิบเอ็ดสิบสองมีสิบสองรางวัล อ่า อืมสิบสองรางวัล ผมว่า เอางี้ดีกว่า ผมว่ามันน้อยไปสิบสองรางวัลเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวผมเพิ่มให้สองรางวัล <laughs> เออเอา เดี๋ยวเพิ่มให้อีกสองรางวัลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ นี่ รู้ไหมอะไรเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเกิดคนติดตามผลงานผมจะรู้ว่ามันคืออะไร ก็ผลงานชิ้นนี้จริงๆแล้วแล้วผมยังจัดส่งผลงานไม่ครบเลยนะเออวันในวันเนี้ยวันเนี้ยวันวันที่ผม นำมาแจกเนี่ยจริงๆแล้วผมยังยังส่งมอบผลงานไม่ครบเลยอ่าคนที่สะสมผลงานผมที่เข้ามาสั่งจองผลงานผมเนี่ย ยังยังส่งไม่ครบอ่าแต่วันนี้ผมเอามาแจกเลยเออเอามาแจกอ่ะเป็น ผลงานประติมากรรมขนาดเล็ก อ่าประติมากรรมขนาดเล็กเอ่อเรียกว่าพิฆเนศวรพิสุทธิ์ศรี พิสุทธิ์ศรีธันดรคือจริงๆแล้วเนี่ยภาพเนี้ยภาพพิมพ์อันเนี้ย คือเป็นต้นเป็นต้นแบบของแรงบันดาลใจในการทำ ทำผลงานชิ้นนี้ทำเป็นประติมากรรมชิ้นนี้ขึ้นมา อืม อ่าเดี๋ยวจะให้ดู นี่ เห็นไง เห็นไหมเห็นชัดไหม ก็ อันนี้สองรางวัลอันนี้อันนี้จะเป็นเนื้อบอลอันนี้นะอันนี้คือเนื้อบอลอ่า นี่เนื้อเนื้อบรอนอีกอีกองค์นึงก็เป็นเนื้อทองเหลือง อ่าเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลือง ดูกล่องไหมกล่องยังเนี่ยกล่องยังผมว่ากล่องยังพิเศษเลยเห็นไหม อ่าอันนี้อันนี้ทองเหลือง อ่า ไง อันนี้คือประติมากรรม ที่เป็นที่ผมทำมาจากคือถอดแบบมาจาก เป็นจิตรกรรมของผมอีกทีหนึ่งทำมาเป็นงานประติมากรรม อ่าอันเนี้ย คือผมจะมอบให้ผมจะเอ่อเอาไว้ให้ลุ้นลุ้นรางวัลกันก็อย่างละหนึ่งองค์เนื้อบรอนซ์หนึ่งองค์แล้วก็ทองเหลืองหนึ่งองค์อ่า ผมปิดก่อน คือใครที่ที่ยัง ยังไม่รู้จักผมหรือว่า เอ่ออยากจะรู้ข้อมูลต่างๆว่าผม ทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ในในเพจนะเพจ Facebook ก็ได้เราจะรู้ว่าเออว่าเป็นยังไงผลงานที่ผมทำสะสมนี่เอ่อรูปร่างเป็นยังไงความชัดเจนเป็นยังไงมันมีมีอยู่ ลองเข้าไปค้นหาได้นะ แต่อันนี้คือผมเอามาเอามาเอามาแจกอีกสองรางวัลอ่าเป็นไง ก็รวมแล้วเป็น นี่สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบสี่รางวัลอ่าสิบสี่รางวัล ก็ เออ เออผมลืมไปเลยเนี่ย ผม <laughs> เออผมลืมไปว่าวิธีการมันมีกติกาเหมือนกันมีกติกาเหมือนกันว่าเออใครเนี่ยที่ว่าที่ว่าจะได้รางวัลเนี่ยว่าใครจะเป็น ผู้ ได้สิทธิ์ร่วมร่วมร่วมกิจกรรมนี้บ้างเออมันต้องมีมันต้องมีคืออย่างนี้เอางี้เอา เอ่อ รวบรวมใหม่ <laughs> เออเพราะพูดไม่มีสคริปต์ผมพูดพูดไม่มีสคริปต์ปั๊บมันจะพูด กระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็บางทีก็ลืมลืมว่าเราควรจะต้องเริ่มอะไรก่อนอะไรหลังเงี้ยนะอ่าก็สรุปว่า เอ่อผลงานเนี้ยที่ผมเตรียมมา ให้เพื่อนๆสมาชิกเนี่ย ก็คือ ผมจะให้สำหรับคนที่เข้ามาติดตาม ช่อง YouTube อ่าช่อง YouTube ที่ผมทำใหม่เนี่ยเนี่ยช่องนี้แหละที่เราดูกันอยู่นี่แหละ ก็ถ้าให้กดติดตามนะกดติดตามแล้วก็กดรับการแจ้งเตือนด้วย แล้วก็พิมพ์นะ พิมพ์ อ่าพิมพ์แค่ตัวเลขก็ได้พิมพ์แค่เลขหนึ่งแค่หนึ่งอย่างเดียวพออ่าพิมพ์แค่เลขหนึ่งลงไปในในคอมเมนต์ในในคอมเมนต์ของโพสต์นี้นะ ย้ำเลยนะว่าเฉพาะโพสต์นี้นะโพสต์ที่ผมที่ผม ที่ผมพูดอยู่เนี่ยใต้โพสต์นี้อ่า พิมพ์ชื่อเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ชื่อก็ได้คือมันจะมีชื่อ Facebook อยู่แล้วอ่าเอาเป็น Facebook ของเราอะ พิมพ์เข้าไปฟึบแล้วก็ พิมพ์คำว่า พิมพ์ตัวเลขเลขหนึ่งเข้าไปแค่นั้นแหละอ่า แค่นั้นเองอ่าแล้วก็ แล้วแล้วพอถึงเวลาผมจะ จับรางวัล เดี๋ยวผมก็ จะแจ้งใน ในใน YouTube นี่แหละถ้าเรากดติดตามไว้อะไม่ต้องกลัวเลยเราเราเราได้เห็นแน่ว่าว่าผมจะแจ้งข่าวสารอะไรเราไม่มีตกข่าวอยู่แล้วอ่า ก็ฝากด้วยฝากด้วยก็ถือว่าเรามาร่วมสนุกกันก็แล้วกันร่วมสนุกร่วมลุ้นกันอ่าใครจะได้ไม่ได้ยังไงก็ผมว่าก็ถือว่าได้ลุ้นอ่ะเหมือนคนเหมือนคนชอบเสี่ยงโชคอ่ะคนชอบซื้อหวยซื้ออะไรบางทีไม่ถูก แต่ยังไงก็ขอให้มันได้ลุ้นอ่ะอ่าประมาณนั้น <laughs> เออเหมือนผมก็หาเรื่องมาให้ได้ลุ้นกัน มันมันเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันในการในการเข้ามาติดตาม อ่าแล้วก็หลังจาก เอ่อหลังจากผมจับฉลากแล้วเนี่ยหลังจากฉลากจับฉลากที่ได้รางวัลกันแล้วเนี่ยนะก็เดี๋ยวผมก็จะมีกิจกรรมอะไรเรื่อยๆแหละให้มาร่วมสนุกกันให้มาลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็จะมีเรื่อยๆแหละก็ถ้าถ้าติดตามเดี๋ยวก็จะรู้อ่าถ้าอย่างเพื่อนถ้าอย่างแฟนเพจที่เป็นแฟนเพจ Facebook ก็ก็จะรู้ว่าเวลาผมถึงเวลามี ช่วงเวลาที่เป็นเทศกาลเป็นอะไรเงี้ยผมก็จะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันตลอดก็เหมือนกัน ก็แต่ใครเข้ามาติดตามช่อง YouTube ผมก็เดี๋ยวก็ผมก็จะมีนู่นนี่นั่นมาให้ลุ้นกันร่วมสนุกกันอ่า ก็วันนี้ก็จริงๆแล้ว ก็อยากประเด็นหลักก็คืออยากอยากจะมาสื่อสารนี่แหละเรื่องเรื่อง เรื่องที่ผม ทำ YouTube เพราะอะไรนี่แหละอ่าแต่ผมก็ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วว่ามัน มันเป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเพิ่มช่องทางในการสื่อสาร อ่าเพิ่มช่องทางในการสื่อสาร ก็สรุปว่าคนที่จะเข้ามา ร่วมกิจกรรมเนี่ยก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกแหละเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่ง ก็คือคนที่เข้ามาติดตามนะก็ติดตามกดรับการแจ้งเตือน อ่าแล้วก็ เข้ามาพิมพ์ข้อพิมพ์คอมเมนต์อ่าพิมพ์ข้อความในคอมเมนต์คอมเมนต์โพสต์เนี่ยอ่า แล้วก็พิมพ์คำว่าเลขหนึ่งแค่นั้นเองเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงว่า เดี๋ยวถึงเวลาใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงว่าเอ่อผมจะมีวิธีการยังไงแล้วก็คอยติดตามกันแล้วกันว่า เอ่อผมจะทำยังไงวิธีการว่าเออสมมติว่ามีจำนวนกี่คนกี่คนกี่คนหลายๆคนอะไรเงี้ย ก็จะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงอ่า ส่วนคนที่ติดตามไปแล้วก่อนหน้านี้ที่ว่าร้อยกว่าคนเนี่ยที่ติดตามไปแล้วอ่ะก็สามารถเข้ามาพิมพ์ ร่วมสนุกในโพสต์นี้ได้ด้วยนะอ่าคนที่ติดตามไปแล้วก็เข้ามาพิมพ์ได้คนที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาพิมพ์ข้อความร่วมด้วยก็ได้นะอ่าอันนี้คือจบละจบเรื่องที่เราจะมาแจกของกัน อ่าอาจจะ <laughs> อาจจะพูดสับสนวนไปวนมาหน่อยไม่มีสคริปต์พูดไปเรื่อยอ่าพูดไปเรื่อยไม่มีสคริปต์ก็ไม่ว่ากันเนาะเออ ผมเชื่อว่า ศิลปะ ที่ผม มีความถนัดเนี่ย ในด้านที่ผมถนัดเนี่ยผมก็จะเอามาสื่อสารในช่องทางนี้แหละอ่า ช่องทางนี้แหละให้ให้มากที่สุดคนที่เข้ามาติดตาม ช่องทางเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงต้องได้รับประโยชน์ได้รับประโยชน์แน่ๆไม่มากก็น้อยยังไงต้องได้แน่นอนถึงการสื่อสารที่เกี่ยวกับศิลปะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพูดตรงๆว่า มันเป็นกลุ่มที่เรียกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มศิลปะเนี่ยมันมีน้อย มีน้อยถ้าเทียบกับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆนะ ถ้าเทียบกับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆ เช่นเรื่องบันเทิงเรื่องเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมว่าศิลปะเนี่ยน่าน่าจะมาท้ายๆเลยแหละ เอ่อการสนใจการที่จะเข้าถึงช่องทางศิลปะมันก็จะน้อยลง ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะผมก็ก็จะเข้าใจแหละจุดเนี้ยว่า เอ่อช่องทางศิลปะเนี่ยคนที่เข้ามาติดตาม เอ่อช่องทางที่เกี่ยวกับศิลปะเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็ผมว่าคนที่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาจริงๆอ่ะเข้ามาแล้วอยากจะ ศึกษาศิลปะจริงๆเข้ามาเพราะชื่นชอบในผลงานของผมอยากจะอยากจะรู้จักตัวตนของผมที่แท้จริง ผมว่าอย่างเงี้ยสำคัญกว่า สำคัญกว่า ผมอยากได้คนที่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วมันมันมีคุณภาพอะผมว่าอย่างเงี้ยดีดีมาก จะดีมากเลยเพราะว่าเวลาผมสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยผมเหมือนว่าสิ่งที่ผมสื่อสารออกไป เสียเวลาด้วยในการที่เราจะทำนู่นทำนี่ออกไปอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่ได้รับสารจากผมไปเนี่ย มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็ฉาบๆฉวยๆไม่เกิดประโยชน์ผมว่าไม่มีประโยชน์เท่ากับคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขา เขาอยากจะเข้ามาศึกษาจริงๆเข้ามาชมจริงๆเขาอยากจะมารับรู้เรื่องราวนั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบเนี้ย มันมัน มันคือเป้าหมายหลักมากกว่า ก็ผมผมผมก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากกับ ไอ้การที่จะเข้าถึงศิลปะมากน้อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยเวลาหน่อย เดี๋ยวเราทำ เอ่อเราให้ความรู้อะไรไปเรื่อยๆผมว่า มันก็จะทำให้คนเข้าใจในความเป็นศิลปะมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะทำสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือผมก็อยากจะทำเป็นศิลปะที่มัน มีความใหม่มีความใหม่กว่ากว่า งานศิลปะทั่วๆไปที่เขา ที่เขาแสดงกันใน YouTube อะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะพยายามทำให้มันมีความแตกต่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้มันเกิดประโยชน์ ก็หวังว่าหวังว่าใครที่เข้ามาติดตามช่องทางนี้ก็ ฝากด้วยฝากไปอีกหนึ่งช่องทางเข้ามากดติดตามติดตามแล้วก็ กดรับการแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าจะได้ไม่พลาด เสียงรถดังจริงๆรถพ่วงบ้างรถสิบล้อบ้างเออ ก็เวลาพูดอะไรก็ลืมเลย เออก็ เดี๋ยวผมก็ขอฝากด้วยกันแล้วกันช่องทางนี้อีกหนึ่งช่องทางนะ เอ่อเข้ามากดติดตามกันกด รับการแจ้งเตือนเอ่อถ้าจะให้ดีก็กดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีถ้าเรากดแชร์เนี่ย มันเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราก็จะได้เห็นมากขึ้น พอเห็นมากขึ้นคนที่จะมีแล้วมันก็จะมีโอกาสที่คนได้เข้ามาเห็นช่องทางเรามากขึ้น ก็ถือว่ามัน ก็คือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ แทนคำขอบคุณให้กำลังใจกัน เนาะ โอเควันนี้คงไม่มีอะไรมากมายผม ผมจริงๆก็อยากจะพูดยาวกว่านี้แหละแต่ผมกลัวมันจะยาวมากเอาแค่นี้ดีกว่า เออเพราะว่าตั้งแต่เปิดช่อง YouTube มาเพิ่งเห็นหน้าครั้งแรกเออเดี๋ยวครั้งหน้าก็อาจจะได้เห็นกันได้บ่อยหน่อย เออจริงๆแล้วผมหน้าตาผมไม่ค่อยสู้กล้องเท่าไหร่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะให้เห็นหน้าเท่าไหร่หรอก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็เอางี้เดี๋ยวเราก็วันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังยังไงผมมีข่าวสารยังไงยังไงเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปคลิปต่อๆไปกันแล้วกัน นะ โอเควันนี้เดี๋ยวเราลากันเลยดีกว่า สวัสดีครับผม